ครับ สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนๆที่รักทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีครับผม
มีตั้มหำต่งมาเล่น <laughs> มีตั้มครับ คุณตั้มครับ มาเล่นกับผมที่บ้านนะครับ วันนี้
มากับฝ้ายแมวเป้าครับพี่
ครับ มากับฝ้ายแมวเป้า แมวอะไรครับ
แล้วก็ไอ้
โอนะครับ ครับผม มาเล่นด้วย ว่าขี่รถผ่านทางนี้ก็เลยคิดถึงผม
มาฮอดยางตลาด คิดฮอดไผบ่ได้ นอกจากนายอั๋น
ครับผม
Aran Puthatrae
ครับ
ก็เลยแวะมาเล่น
ครับผม ครับ
เจ้าอยู่จั่งซี้นะ
แม่นครับ อยู่จั่งซี้แหละครับ สภาพบ้าน
เงียบ เงียบดีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ แม่นครับ นี่แหละ เพิ่นสิไปคอนเสิร์ตเด้มื้อนี้ครับ ที่เขื่อนลำปาว
พาไปเขื่อนลำปาว
อ๋อ ติ
มีงานเขื่อนลำปาวก็เลยมาฮอดไอ้ บ่มีหม่องไป มาฮอดยางตลาดแล้ว เอ้ย คิดฮอดพ่อใหญ่อั๋นขึ้นทันที
ครับผม อ๋อ ครับ
พ่อใหญ่อั๋นก็อีเสียกันนะ
เออ ครับ
แม่นบ่
ครับ
บ่ แต่ก็มันก็จะมีผู้หนึ่งเลยอ้าย
ครับ
เจ้าเบิ่ง
ครับ ครับ
พุ่น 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 เจ้าเบิ่งพุ่น
เด็กน้อยแม่ญิงก็เต้ยเหิดแล้ว มาเล่นนำมื้อนี้ เอฟซี
มาโต
ครับผม ครับ ครับ
ไอ้มักโต
เออ
ไอ้มักโต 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 ไอ้มักโต
สุดยอด พูด เมื่อกี้เอฟซีเราหลายเด้ พ่อใหญ่อั๋นน่ะ ขนาดไอ้มาเมื่อกี้ เพิ่นก็เอฟซีก็ออกไป
แม่น
เอฟซีเข้ามา
เข้ามา คือ
หัวบันได หัวบันไดเฮียนบ่แห้ง
แม่นล่ะ คือเพิ่นจะรู้แล้วว่า เอ๊ะ มื้อนี้เสาร์อาทิตย์เพิ่นจะบ่ออกบ้านเลย นายอั๋นเนี่ย เพิ่นสิ ถ้ามื้อใดแบบปิดประตูเพิ่นอะไรปั๊บ เพิ่นหนีไปผู้เดียวเพิ่นเลยเด้ หาหม่องเย็นๆ นั่งเพิ่น
หัวบันไดบ้านบ่แห้ง ผู้ใดมาก็เหี่ยว
ว่าสิ ว่า เออ บ่แล้ว อยากอยู่ บางคนก็สไลด์ลงกันก็มี
ไอ้หยังก็ ไอ้เจ้า เขาฉายาเจ้าอั๋นอิหยังก็
ฮะ
อั๋นอิหยังก็
อั๋นไอ้ Khonkalasinnoiaun Aran Puthatrae นั่นแหละ
อีกฉายาหนึ่งนะ
ใช่ไหม แบบใด
แจ็คแจ็คอิหยังก็
ว่ามัน
แจ็คแมคโคร
อั๋นแจ็คแมคโคร
แล้วก็ผู้ใดอีกคนหนึ่งวะ
ใช่ อั๋นนี่หลาย
อั๋นบางจากบ่ เขาตั้งให้เจ้าแม่นบ่
แม่น แต่เขาบอกผมเว้าเนาะ ผมก็เลยเว้า
ฮู้บ่ว่าคำพวกนั้นมัน
อันนี้เจ้าถ่ายเองเลยบ่อ้าย
มันถ่ายเอง
ใส่กล้องถ่ายเองเลยผู้ใดตัดต่อตัดหยังให้เจ้าบ่เนี่ย
เออ ถ่าย ผมก็ตัดเอาเองนะครับ
โอ้
ตัดเอง
แต่ว่าเพจปลอมเจ้าหลายหลายเด้
แม่น จักผู้ใดสร้างขึ้นบุ
เอาไปด่าแต่ชาวบ้าน
แล้วออก เออ มันออกไปด่าหลาย
แม่น
เจ้าต้องพยายามออกมาออกตัวนำ ครับ เฮ็ดคลิปออกตัวว่าเพจ ถ้าเพจไหนที่มัน
มันเฮ็ดให้เจ้าเสียหายเด้
ครับ แม่นครับ ผมก็ว่าจั่งซั้น
พยายามออกตัว
เอาไปด่าดิ ประมาณสามเพจอะ เอามาด่าแต่ข่อยอะ คือเจ้าอีหลีบ่
บ่อีหลี บ่แม่น บ่แม่น ผมบ่เคยเข้าไป
เจ้าอีหลี
<laughs> ผมบ่เคยเข้าไปอันคอมเมนต์
บ่แม่นเพจปลอม เพจปลอมมันบ่ค่อยมีอันนี้
ครับ ครับ เพจปลอมหลาย
ครับ
เที่ยวไปรายงานลบช่องมันถิ่มแล้วมันก็มาใหม่ มาใหม่เรื่อยๆ มันก็สร้างกันมาใหม่เรื่อยๆ ซี้นะ ครับ แม่นครับ มันก็หลาย เพจปลอมหลาย จักผู้ใดสร้างขึ้นมา มันเป็นตาซัง
เพจแท้เจ้าชื่อหยังบัดนี้
Aran Puthatrae ล่ะ คนนั้นติดตาม 30,000 นึง
อ๋อ เพิ่งเฮ็ดบ่ครับ
แม่นครับ มันก็เฮ็ดได้บ่โดน ก็โดน มันบ่ค่อยมีคนก็ไปนั่น ผมบ่ค่อย
เจ้าต้องเฮ็ดเด้ เจ้าต้องเฮ็ด อย่าปล่อยให้เพจปลอมดูดเอาไป
ครับ แม่นครับ
เจ้าต้องเฮ็ด
แม่นครับ
มันได้
วิดีโอใช่ไหมคะ
หลังจากเฮียตั้มของตรง โอ้ย โทษเด้อ โทษหลายๆ โทษผิด หลังจากเฮียตั้มกลับมานี่ก็มีพี่น้องเพิ่นมานำครับ นี่ครับ ขอต้อนรับ ที่ได้พ้อหน้ากันอีก มีโอกาสได้พ้อหน้ากันอีกนะครับ นุ่นนะครับ ก็นี่ครับ นี่นะครับเด้อ ประมาณนี้นะครับ มาร่วมกัน มาเยี่ยมที่บ้านผม มาเล่นนำ ผ่านมาแถวนี้มีโอกาสเพิ่นก็มาเยี่ยม
อ้ายออกมาข้างนอกค่ะ
แม่น เดี๋ยวหัวมันสิส้นแหม
ครับ ครับ
ออกมาข้างนอกแม่แม่
ครับ ครับ มื้อนี้หลากหลายหน้าตาครับมื้อนี้ โอ้
มีแต่ผู้งามเลย
ครับ
ให้ทายสามคนผู้ใดที่ว่านายอั๋นสเปคผู้ใด
ผมว่าน่าจะได้ทุกคนนั่นละ
ได้หมด ได้หมด
ไม่ว่าแต่ถ้าสเปคจริงๆ ถ้าบ่เอา เอาจริงๆ เลยสเปค
เอาเลือกคนใดคนหนึ่งค่ะ
สเปคแทนบ่ น่าจะสเปคตัวนี้
เออ ตัวนี้ อ๋อ ชอบคนหุ่นดี ชอบคนหุ่นดีใช่ไหม ชอบคนหุ่นดี
กอดมัน กอด กอด
กอด กอด กอด ได้เหมือนกันนะ ครับ ครับ ครับ
เอ้ย
เราสูงมันยากได้ เราสูงมันยาก
บ่ได้กอดง่ายเด้อค่ะ
ครับ ครับ
เขินบ่คะ เขินผู้สาวบ่
มาที่ก็เขินปกติแหละครับผม ดีใจ ดีใจ ขอบคุณมาเยี่ยมมายาม มาซื้อกับข้าวมาฝากครับมื้อนี้
ครับ
วันนี้โอกาสแวะมาครับ มันเฮียตั้มกันมา มานำกัน ไล่กันมาเลยครับมื้อนี้ มาโฮมกันเลย โฮมกัน เอาครับ อันกับข้าวมีถ้วยอยู่ครับ เดี๋ยวเอาถ้วยมาให้ครับ สิเพิ่นซื้อแนวกินมาฝากครับ โอ้
ครับ
ไปสาวเน่ ไปซอยเน่ สาวเน่
เอาบ่วงมานำเด้อ
ใส่ค่ะ บ่วงค่ะ
ฝึกไว้ ฝึกไว้ เดี๋ยวจะได้มาอยู่นี่
เดี๋ยวจะล้างตัวนี้
ขอล้างแป๊บนึง บ่ทันล้างบ่คะนี่ ให้หนูล้างให้บ่
ได้ครับ แล้วแต่ครับ
อุ้ย เบิ่ง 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 แล้วเสร็จนี่ นี่ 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 เอ้า ใส่ละนี่
ตาก็อันนี้ บ่เป็นหยัง เอา บ่ใส่บ่ได้ บ่เป็นหยังครับ
อันนี้แนวเสร็จแล้วได้นี่
ครับ
เออ ค่ะ เสร็จ โอ้ อยู่ผู้เดียวบ่คะ
แม่นครับ อยู่ผู้เดียวครับ ใช้ชีวิตโสดๆ เลยครับ
บ่อยากมีแฟนบ่คะ
บ่ครับ มันลำบากนะครับ
โอ้ ลำบาก
ไปไสมาไสมันก็ย้านเขาด่า
อ๋อ ย้านผู้สาว
ด่า ย้านเขาด่า แม่นครับ เอาไปผู้เดียวมันสบายครับ
รักอิสระเนาะ โอ้
ครับผม เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันครับพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปครับ
ครับ
เดี๋ยวจะยาวเกินนะครับ วันนี้ โอเค โอเคครับ โอเค โอเค นะครับ ขอบคุณมากเฮียตั้มครับ มาเยี่ยมมายามมื้อนี้ครับ โอเคครับ ให้กินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้ครับ ครับ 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 ครับ
กินหน่อยนะ ไม่ใช่ละ
ลาบก้อย
ตอนเขาไปปลาเข้าไปไหนอะ
สวัสดีครับ นี่
สวัสดีค่ะ
กินข้าวพี่น้อง กินข้าว ข้าวแลงได้เนาะ ข้าวแลงหรือข้าวหยังนี่
เป็นข้าวเที่ยงผมเลยแหละ
โอ้ ข้าวเที่ยงเลยค่ะ
ครับผม
ข้าวเที่ยง
ครับผม
มื้อหนึ่งกินจักคาบคะนี่
แล้วแต่ครับ ส่วนอยากก็สามคาบ อยากก็ได้
สามคาบ
มื้อละสองคาบก็มี
เอ้ย
ก็เออ
ป้อน เดี๋ยวหนูป้อน
ป๊าด สาวป้อนมาที่นี่ เป็นจังได๋เนาะ
แซ่บบ่อ้าย
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บครับ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ
เออ พี่อั๋น มี FC ขอมาบอกให้พี่อั๋นเนี่ยหอมหัวน้องนุ่นให้ดูหน่อย หอมหัว หอมหัวเฉย
ฮะ
หอมหัว
เติมเนี่ยโรคจิตมาก
หอมหัว
หอมหัวเลย
หอมเลย
จุ๊บเหม่งอะ จุ๊บเหม่งอะ
จุ๊บเหม่งอะ จุ๊บเหม่งอะ
จุ๊บเหม่ง
จุ๊บเป็นไหม จุ๊บเป็นไหม ทำให้ดูหน่อย
จุ๊บเหม่งก่อนนะ
ทำให้ดูหน่อยเหรอ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว เป็นจังไดล่ะ หอมบ่
แม่น
หอมอยู่บ่ ฮะ เอา คือบ่ตอบล่ะบัดนี้
ไอ้หอม หอมครับ หอมอยู่
อ๋อ หอมอยู่
ครับ
ถ้าเจ้าซื้อลาบให้เรากินแล้วยังหอมบ่หอม กินอะไรกิน
กินดีกว่า
ลาบเนาะ ลาบ
อยากกินหมกหม่ำนายอั๋น
คำนี้จะหวานมากนะคะ คำนี้สิหวานเด้อ
สาวป้อน
ผู้สาวป้อนนะ อ้าย
ชื่นใจ
เป็นจังได๋ แซ่บบ่
ครับ ครับ ครับ
เอาผักบ่ เอาหอมบ่
เอาผักกะหล่ำครับ
เอาผักกะหล่ำ
ผักกะหล่ำก็เหมือนความรัก ถ้าไม่มีความรัก ผักกะหล่ำก็ไม่เกิด
นี่
คืออะไรอ่ะ แล้วผักบุ้งอะพี่
หลงเหลงอยู่
หลงเหลงอยู่
หลงเหลงอยู่กันนะ หนูเคยมาครั้งแรกเลยนะ มาเทื่อแรก
หนูครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่เท่าไหร่
ที่สาม
มากินข้าวกับผู้บ่าวพี่น้อง
อันนี้อยู่ช่องไหนคะ
Khonkalasinnoiaun Aran Puthatrae ใน YouTube นะจ๊ะ
ใน YouTube
อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตามแกด้วยนะคะ อยู่ในช่อง
กดถ่ายให้เราบ่ล่ะ
กดแล้ว กดแล้ว
แต่ในเพจไม่มีใช่ไหมคะ
อรัญภูธาตุแร่เหรอ ช่องปลอมมีเป็นร้อยทำไงอะ
ทำไมช่องพี่มี
เยอะมาก
เอา YouTube เหรอ
ใครทำบ้าง ผมทำช่องปลอมผมมาก็มี
ต่อก็เยอะมาก
งั้นครับ
หลายแห่ง
อันนี้ก็ยัง
ต้ม ต้มผงค่ะ แล้ว
เดี๋ยวค่อยถ่าย เก็บ
ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้จะมาเยี่ยมยายอั๋นเนาะค่ะ มาได้แรกกันละ เดี๋ยวขอไปกินข้าวนำเพิ่นกันเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ อร่อยมากครับวันนี้
พอดีเลยว่ะ
เต็ม
เออ พอดีเลย ของกูมีเซนส์ มันตืดตั้งถุง
เพราะมันเตือน
อันนี้บอกนั่นไหนนะ
จ้า
ที่ว่าให้เรากินแล้วเราจับอะไร
เรากินน้ำบ่หั่นเฮียตั้มครับ
เอาเลยครับเนี่ย อันผม
กินนำกันนะ กินน้ำ
ว่าเปรี้ยวเหรอ แบบใดก่อน
แต่ว่าซื้อของมาสู่เรากินนี่เรากินเราจับมันก็
ตลอด
เป็นบ่หลักบ่
เออ ถ่ายซุมื้ออยู่บ่
พี่พูดได้ไหม
ค่ะ แต่บ่ผู้สาว ผู้สาว
ค่ะ แต่เบิ่งผู้สาวหน่อยเนาะ
อ้ายเฮ็ดช่องโดนแล้วบ่
ไปไหมไอ้ไฟ
เฮ็ดโดน 7 ปีแล้วครับ
ถ่ายซุมื้อแม่นบ่คะ หรือโดนๆ ถ่าย
โดนๆ เอ้ย ผมก็ถ่ายซุมื้อครับ ถ่ายส่วนมากจะเป็นคลิปกินข้าวครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ตั้งเองจังซี่เลยแม่นบ่คะ
แม่นครับ ก็ตัดต่อเองเฮ็ดเอง ตักน้ำนี่
ฮะ
ตักน้ำก่อนนะ
อ๋อ ตักน้ำ
เอาเด้
ครับผม
เขื่อนลำปาวเลย หรือว่ามันไงมาเขื่อนลำปาว
ตักน้ำไปแน่เพิ่นว่า
แล้วแค้นทุบหลัง
จุบบ่ได้เดี๋ยวน้ำฟง
ค่อยๆ กินเด้อ
ครับผม ขอบคุณ
มีความสุขบ่อ้ายมื้อนี้
โอ้ย มีความสุขครับ คนมาเยี่ยมมายาม โอ้ ดีใจมากๆ เลยมื้อนี้
ค่ะ
อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ครับ เอาครับ ตามสบายกินเลย อิ่มกันครับ <laughs> ผมก็พอดีกันเลย ผมว่ากินข้าวเที่ยง <laughs>
เอาคำคมให้ผู้สาวหน่อยนะ ให้สาวแนนนะ
คำคมจีบสาว
คำคมจีบสาว
คำคมจีบสาวครับ
นี่ๆ คำคมให้สาวแนนนะ
สักคำคม
คำคมหนึ่งอ่ะ
รักสาวแนนต้องแต่งกับผม แต่ถ้ารักชอบเลี้ยงหลาน เราก็ต้อง
เอามา เดี๋ยวเรา
เอาใหม่ เอาใหม่
หนึ่ง สอง สาม เอาคำคมให้สาวแนนนะ
ครับ รักสาวแนนต้องยอมแต่ง แต่ถ้ารักแฟนจริงก็ต้องแต่งกับผมนะครับ
นี่ บ้า มามื้อแรกสิมาให้แต่ง
แต่งงานแล้วพี่น้อง
แต่งงานแล้วบัดนี้
เอ้า แล้วสาวนุ่นนะคำคมอะไร
อันนี้ครับ
สาวนุ่น สาวนุ่นคำคมยังไง
รักสาวนุ่น รักสาวนุ่นต้องแต่งเป็นเมียน้อย ชอบมีลูก ต้องอยู่กันนานๆ
โคตรเฉียบเลย
เฮ้ย ต้องแต่งเป็นเมียน้อย
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ บ่ค่อยถนัดปานใดครับ ขอบคุณหลาย
นิดนึง บ่เป็นหยังดอก
ครับ ครับผม
เอาตามสไตล์อ้ายล่ะค่ะ
ครับ ครับ
แซ่บนำเดี๋ยวหอน
น้ำกันครับกินน้ำกัน
มาเด้อมาเด้อ
มามามา
เดี๋ยวพาไปคอนเสิร์ตป่ะครับ
มันเป็น มันบ่แม่นคอนเสิร์ต
เป็นงาน
ผู้สาวมาหาดูบ่ ผู้สาวมาหาอ้ายดูบ่
ไอ้มาครับเป็น FC ครับ
FC
ครับผม
มาเล่นน้ำ
ผู้ใดแน่ผู้ใดแน่มาหา
ไอ้ <coughs> ก็หลายครับ หลายคนเนี่ย ครับครับผม
แวะมาเล่นน้ำ คือสิบ่เหงาดอกเนาะ
อืม
คือสิบ่เหงาดอก
ครับแม่นครับ ก็แล้วแต่มือหน่อยมือหลายแต่มือใดบ่มีคนมาเยี่ยมเซ็งแน่ครับคำสิครับที่รถหาเล่นครับ ครับแม่น ครับ
มันไม่ได้มาเซ็งเลย
แม่นครับ
โอ้ยลืมกดหาตัวเลยเนี่ย
รถผ่านดูหน่อยเนาะ
แม่น FC มาผ่าน
บ้านอยู่ข้างก็ดีอยู่ข้างก็ดี แซ่บพี่น้อง กินกับบ่าวอัน แบบ
ส่วนตะกองหิวล่ะ อันนี้คาบได้แล้วนี่
ครับ
เมื่อนี้กินรอบเพื่ออะไรแล้วนี่
คาบที่สองนะครับ
คาบที่สอง
เมียนกับนี่คาบที่สอง คาบที่สองเลยครับผม คาบสอง
คาบที่สอง
นี่คาบสองครับ
สองสาวมาหา
สองมาหา
ถึงว่าไม่มาถึงว่าแล้วไม่มาสู้ไม่ได้กลัวเป็นรักสามเศร้า
อืมก็บ่ไม่ผ่านมาเห็น
อ๋อเป็นทางคลิปอยู่
แซ่บบ่บัดนี้
อร่อย